บทที่14บทสวดพระหารสมัยศูนยเอกสมัยศึกต่งเอกังสมัยยมุคคาวาแจกเกสยิวิหารติกะปีและวัตถุวะสมิงมหาวันีเมตมหาตาพิฆูตสังเขนะคือจึงปัญจะเมตเจหิปิขุสติหิจพเยหิวะอรหันติหิทัศหิจะโอกตาตุหิจิวะายเยพุยนาสันนิปติจาหุนติภคบันจังสัจขสนายะพิฆูตสังคันจะ อัตโคจะตุนังสตวาสกาหิกานังเทวานัหนงหลุดตัทธโหสิอัตโคภะคะวาสกีสุวิหารติกะเปวัตถุจมิงมหาวเนมหาจาริกขุสังไขยนะสิทธึงปัญจมัตเตหิภิกขุสติหิสพเพหวิวะอรหันเตหิทัศหิจาวุกตา,าตุหิเยวตาเยพุน,นีน่ะจะนิปติจาหุมติภะคะวันตังทัศนายะ พิโคสะสังคันจะยันทุนะมายามปิเยนะภะควาเตนุปะสังกับเมายามะอุปะสังกัมิตวาภะควาตวสันติเกปัจเจกกะทาภายเสยยะมาติอตโคตาเทวตาเยปุเยนาสนะนามะพระวาสปุริโสสัมมัชิตังวาภาหังปะาเลยะปะซาลิตังวะภาหังสัมมิเชยะเอวมีวะ สุทาวาเจสุทีวีสุอัตตะและอิตาภควาโตปุระตัวปาตาหัวหังสุอัตภโวตาเทวาตาภควาตังอภิอภิเวทีตวาเยกะมันตังปัจฉสุเยกะมันตังจิตาโัเอกาเทวาตาภควาโตสันติเกยิมังคตังอภาสิมหสมโยปวะนัสมิาาามงเทวกายะ สมา,ตา,าคตะอะคะตามิยิธรรมกรรมะสมัยยังทักขิยายเยาวะอัตติเคสิตะสันติอัตตกวาปะลาเทวตาพระคุวตัว,วาตาาตาสันติเกียิมังคสัาางอะภาษีอัตติขา้วโสมาหะมิจดจิตตังอัตตุโนโอ,อุชกะม,มกันสุสาระทีวะเนตานิคะ อินทริยานิระคันติปติตาติอัตโคอัปรลาสวตาาภะวตัวสันติเกียมังคภังอภาสิคีรังเชตวัปัจาลีอินทะคีรังโอทันจะมามีชาติจะลันติสุทธาวิมาราจขุมาตาสุทันตาสุสนาคติอัตโคอัปปลาสวตาาภะวตัวสันติเกียรมังคภังอภาสิเกเกจิพุทธังสารนังขตา เสนเตขมิสันติอปายะผู้มิงอภหยยะมนุสังทหหังเทวตายังปะฏิปูเลสันติติอัตาโคภะคะวาพิคุอมันเตสิเยวิเย,ะยน,นะสัิพิคขเวทัสสะสุโลกะธาตุโสเทวตาสัิปฏิตาหุนติอ,ต,อตาคาตังทัศนายะพิคุสังคันจะเยปิเตพิคขเวอหิสุงอติตามัทนานาอภั อรหันตุลธัมมะธัมมพุทธสำพุทธเตสำปิปะคะวตานางเอตัปปะมะมาเยวะเทวตาชนิปติตาอหิสูลเยยัปทาปิไมหังเอตัะละหิเยปิพุทธเตภิกขเวปวิสันติอนาคตะมัตถังอรหันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปิภะควตานางเอตเอตตะปันอมาเยวะ เทวสันนิปติตาปวิสันติเสยยะทาปิไม่หังเยตละหิอาจิกิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิจจะยิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทนิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังนามจิกะโลทะภาสิสามิติ เย,ยวังพันเตติโคเตภิกขุพะครวตรุปัสสะโสสงพระควะเอตาทะโวจัต <c oughs> สิโลกะมะนกัสสามิยัตกุม,มาธาัสสิตาเยสิตากิริคัมพลังอิป,ปะหิตาตาสัมหิตาปะปุถุสีหะวะลิลีนาโลมะหังสาภิสัมพุนโนโอทาตตมะนะสาสุทาวิปปะนิ นะมานาวิภาพิโยปัสสเตย,ยตวาวนันีกาปิละวัทาวีตัตัวมันตะยิสัทธาสาวกีเสนีละเตเทวกายาย,ยาพิกันตติเวชานถิขควุเตจะอปะมากะลุงจุตวายพุทธศาส,ะสะาสนังเตสามปาตุละหุยานังอมัมมณุจัดนาจัตตานังอเปกิสัตตมัตตคุง สหัสังอัตต ouais, ์จัตตะลิงสตังเยเกสหัสานังเอมนุสานะมัทะสุงอภิญก์นันตะมัตตะคุงทิสาสภาคุยาอโหตัสสะพังอภิญญายะววิชิตวาจะคุมาตะตุอมันตะยิสตาสาวเกสารณีละเตเตวิกายาอภิกันตาเตวิชนะถาภิขาวู เยหัวหังจิตตะยิสามิภิกขิลานิอนุปัตปุตภะโสจัตตะสัจจะวะยะขาพิมมากาปิระวัตถเวอิทธิมันโตชุติมันโตูวนาวันโตยะเสสีโนโมตธรรมนาภิกษามุงพิคุณังไม่มิติงละลังจะหัดสัจกาเหิมาวัตตายะคานานตะวันที่นอิทธิมันโตชุติมันโตูวนาวันโตยะเสสีโนโมตธรรมนาภิกษามุงพิคุณังไม่จริงละลัง สาตายิลาติสหัสสายะขานนตวานิโนอินทิมตัวยติมตัวนัวิัสสิโนโมธรรมนาวิกามุงพีุ่ณัมม่ติงวลังอิจเตโซหัสสาสหัสสายะขานานตวันิโนอินทิมตัวยติมตัวนันตวานิัสสินโนโมธรรมนาวิการมุงพีกุณังมไม่ติงวลังเบียสามิตาปัญจสัตตายาขานานตวันิโนอินทิมตัวิติมตัวนันตวิยสสิโนโมธรรมนาวิการมุงพีุ่ณัมม่ติงวลัง กุมพิโลโราชหิโกวเวปุตรศัสนิเวสนาพินโยนังสะัตะสหัสหสังยักษานังปฏิยะปฏิลุบาสติกุมพิโลโราชหาิโกโสมปะคัตสมิติงวลังปุริมัตจะที่สังราชาทัตตาลโธปชาสติขันทพานังอธิปติมหาเาชายิสสิส พุทธาปีเตสภาอุเอ็นธรรมนามหาพลาอิที่มันโตที่ติมันโตวันนั้นวันโตยัสสิโนโมธรรมนาวิการมงพิคุณนางไม่มีติงวลังแักขินันจะที่สังราชาวิรูหัวปะภาษาสติกมกุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุทธาปีเตสภาอุเอ็นธรรมนามมหาเลาอิฐที่มันโตที่ติมันโตวันนั้นวันโตยัสสิโนโมธรรมนาวิการมงพิคุณนางไม่มีติงวลังปัญชิกมัจจะที่สังราชาวิรูปะโคภาสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายยส,สัศีโสปุตตาปิตาสภาวินธรรมนามหาปาราอิทิมันโตติมันโตัวนวมตัวยส,สัศีโนโมธรรมนาวิกามิงภูพิขูนงังไม่ติงวลังอุตตะลันจ่าที่สังไรชาวิโรกุวิโรปปปัสสะสติยาคานังอธิปติมหาราชายยส,สัศีโสปุตาปต,าปตาปิตาสภาวภินธรรมนา,ม,ามหาปรหาปราอิทิมันโตติมัตัวนวมตัวยสัศีโนโมธรรมนาวิกามิงภูพิขูนังไม่ติงวัง บุดิมาติสังจตาระโธทักกินีนะวิรูหโกปัจิเมนะวิรูปะโคกุเวโลอุตตะลังทิสังจตาโลเตมหาราชายสสาัสสะสมมาตตุโรทิสาะันทะป,ปะมาลาอันทะจุวะเนียกาละปิละวัตวีเตสังมายาวิโนทาสสะอากุวันจะนิกาทัสสะมายากูเวลนทุเวลนทุ วิภูจะวิภูโตสหจันทโนกรามาเสโทจะก,กินูนันทุน่นันทุจะปะมาโทโอปะมัโยจะเทวสุโตจะมาตรงตนิจตะเีโนจะคำพระภูนณโมราชานะโมสะภูอาคูปัญจะสิขโคเจวะติมพิรุสุสริยะวัชาสาเอเตจัน สัจเจะราชาโนคันธพาสหราชุพิต <c oughs> โมทมานาอภิกามงผิกุนังมามิติงวลังอะคาคูนาจัสานาคาวีสาลาสหัสัจจการกมมามพัลลัสตตาอะคูปายาคาสหายาติอิยามุนาทตลาลขาจาัตอะคูนาคายสะสีโน เอราวันโนมหาลาโกโาาสภะคัจะามิติงวลังเยนาคาราเชสหัสายหะลันติทิภาชิตาปะขิวิิุมจะคูเวหายะสาเตวะณะมัชะมัตตาจตตาสุปันนาอิติเตสามายมังอภะยันตะตานาคาราชาะมาสิสุปันนาโตเขียมมะกาสิพุทโธ สันห,หิวาจิอุปะหายันตานาคาสุปัญญาสระนังมากรมมังสุพุทังชิวตาชิวหาหัตถีนสะสะมุมทงังอะสุลาสิาาตาภาตโลวาสเวสาต,สตยอยิอิทธิมาต,ตยยัสสินโนกาละกัญชามหาภิปิสมะอะสุราธานะเวนขะสาเว,วปจิตติสุจิตติจะปปะหา ลาทูนมุจีสหสตัตจะพาหิตพุทธ,ธานังจัปพีวีโรจะมานามหาการห็นในหิตวะพระลิงเสนางลาหุพันธะมุป,ปาะมุงธรรมโยทานิพันทันเตภิกขุนังจะไม่จึงวลังอาปูจะตถีวาปจวีจะเตชวายโยชาตตะขะมุงปะวะลุนาวะลุนาทีวะสุโมจะยสัสสัส สหเมตตาเจรุณากายิกากาคูเทวยัสสิโนทัศเตทัสสานกายยาสพีนานตะวันนิโนอิทิมันโตอิติมันโตเวนว่าโจอสัจิโนโมทัมนาวิกามุขพิคุนังไม่ติงวลังเวียนทูจะเทวาหารีจะอาสมาจะเทวายะมาจันทัสสูตปานิสาเทวาจันทมาคูปุระกิตาสุดิยันสุปานิสาเทวาสุริยะมาคูปุระกิตานักขานิ คูนั่คิดแต่ว่า,าคูมันเทวราหากาวะสูนังวาสาวเสทโสักปูปาคะปุลินทะโทท,ทะทิเสตทัสถากายาสเพนนาตะวันงูนตนนยติมันตูยติมันตูานาว,วตูวยัสสิโนโมทัมนามิกขะมุง,มงพิกุนังไม่มีติงวะลังอัทาคูสหภูเทวาเจลมัาคิสิกาลิวะอัธิหากาจะลาชาจะปุ่ม มาบุพพินิพาสิโนวะลุนาจหะตอมาจะอุตตะตาจะอะนิชากาสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูาวาสาวนีสิโนทัศเตทัศตากาเยสเพนานาโตวาน,นิโนอิทิมันโตติมันโตโนมันโต,นาาตอิสัสิโนโมทัมนาไม่เครื่องมึงที่คุณนังไม่ติงว่าลังจัมมานาสัมมาสัมมหามานาจัมมานุสามานุสัมมา จิตาปะทุสิกาอาคูอาคูนโมปะทุสิกาอาธาคูสหาโยเทวาเยจะโลโลหิตตวาสิโนปารคามาหาปารคาอาคูเทวาเยสสิโนทัศเตตทัศแทกายาสเพนะนาตตวานิโนอิทิมัตัวยติมันโตนัมันโตยสสิโนโมตมนาไอพิกามุงพิกุนังไม่มีเต็งวังสุกกากะลุมหากะอรุณาอาคูเวคันนาสาสหะย ะตะไคหาปะโมคาคูเทวีวิจกักขนาทัศน์มิตาหาละคาชามิสะก,กาจใยะส,สะสีโนทัศนะอาคูปัจจุโนยโยทิสาอาวิวัตสติทัศเตเตทัศธากายกเยสาพินะนตะวันนินโนอิทิมตัวฉิติมันโตว,นนวันามันโตยิสัสิโนโมธรรมนามิคุงมะลังขิมิยาติ ตุสิตายามากันทักการเยสสิโนกัมพิตานะรามชิตาตัวติมานาจะอาสวะนิพมาลติโนอาคูอัฐาคูสหนิพมิตาทัสสศเตทัสสถานกายสเพนัตตะวันยนโนอิทิมันโตยติมันโตน้ำมันโตเยสสิโนโมธรรมนาพิกาโมพิกุณังไม่ไม่ติงวลังทัศเสตทัศสถากายสเพนัตตะวันยนโนอิทิมันโตยติมันโตน้ำมันโตเยสสิโนเยจัจจะจิตตาสหะปะวุฒ ชาติมักขีนังโอทตินะมาสวังทักเกียมโมสหาตะลังนาคังจันทังวะอัศิตาตตาสุพรหมปาละมัตโตจะปุตตาอิทธิมัตโตสหะสันนังกุมาโลติสาโจาสจะโสปักัสมิติงวังสหัสสะพรหม,มโลกาอะมหาพรหมทิติชตติอุปันปะ ปันโนชุติมันตุพิษกายโยสะหสัสิโสทศิธะอิสราอาคูปัญจกิกวาสาวตัติโนตตตะจะมจะตโ,โตอาคาหาลิตโตปาลิวาลิโตเตจจเพอภิกันติจินเท,ทเทวสุภามาเกงและเีนาอภิกามิปสัจหัดก,กันหัสมันทิยะ เอทะกันหะธาพันธาธะลาคีนะพันทะมัตุวัวสมตายปริวาเลทะมาวัวมัดจิตทะโกจินางิติอาธะมหาสีโนกันหะสีนางอะปิยะสสิปานินาตะละมหาสะสมังกะตวะพีละวังยะถาปาวุตโกเมโคทะนยันโตสะวิชุโก ทัจจูปัญเจชาววติสังกุลชาอาศัยยังวสีตัตังจะสพังอภิญญายาววิจิตตวจักุมาตตูอมันตยิสัทธาสาวกีสารเนรเตมาลสีนาอภิกันตราเตวิชานาคาภิกาโวเตจะอปะมังกะลุงจิตวาพุทธศาส,าสานาวิวิตะลาคีหิปะกกามงนาสีโลมัมปิอินชะยุงสัพเพจิ วิยชตตาสังฆามาพระยาจิตายสสิโนโมทันติสหภูตานิสาวะตาตชนาจุนาติ